สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ได้ยินกันบ่อยๆ ว่าคนรวยใช้เงินซื้อเวลา ฟังเหมือนเผินก็เหมือนจะเข้าใจได้ไม่ยาก แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งแค่ไหนกันแน่ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยค่ะ ทั้งเศรษฐศาสตร์ ปรัชญา จิตวิทยา แล้วก็ตัวอย่างจริง ๆ ด้วย เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่คำพูดสวยๆ หรือมันสะท้อนวิธีคิดเรื่องการจัดลำดับความสำคัญที่ต่างกันจริง ๆ คำถามสำคัญก็คือ การซื้อเวลาเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตจริงไหมอย่างไร มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่หลักการเบื้องหลังก่อนเลยค่ะ ในทางเศรษฐศาสตร์ ถ้าพูดเรื่องนี้มันก็หนีไม่พ้นเรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาสใช่ไหมคะ คือแบบว่าเราเลือกจ่ายเงินให้คนอื่นทำบางอย่างแทนเรา เพื่อที่เราจะได้เอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่น ที่อาจจะสร้างมูลค่าได้มากกว่า หรืออาจจะแค่ได้พักผ่อน
ครับ ใช่เลยครับ ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน มันก็คือเรื่องนั้นแหละครับ คือการเปรียบเทียบว่าเวลาที่เราได้คืนมาเนี่ย มันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม แต่จริง ๆ แล้ว โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีทรัพยากรเยอะๆนะครับ มันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย คือมันไม่ใช่แค่การเทียบค่าจ้างรายชั่วโมงกับรายได้ตัวเองแบบตรงๆนะครับ แต่มันเป็นการมองแบบการลงทุนเชิงกลยุทธ์มากกว่า เขาใช้เงินเพื่อสร้าง หรือปลดล็อกโอกาสที่อาจจะมีมูลค่าสูงกว่านั้นเยอะเลย เช่น จ้างคนดูแลงานบ้านทั่วไป เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปเจอ connection ทางธุรกิจสำคัญสำคัญได้แบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือมองไกลกว่าแค่ค่าแรงรายชั่วโมง
ใช่ครับ มันเป็นการพลิกมุมมองจากเดิมที่ว่าเวลาคือเงิน กลายเป็นเงินคือเครื่องมือสร้างเวลานะครับ
โห พอมองแบบนี้แล้วในเชิงปรัชญามันยิ่งชัดเลยนะคะ เพราะเงินทองมันเป็นของนอกกายเนาะ หมดไปก็หาใหม่ได้ แต่เวลากับพลังชีวิตของเราเนี่ยสิคะ มันมีจำกัดจริง ๆ ใช้แล้วหมดไปเลย เรียกคืนไม่ได้ การซื้อเวลาก็เลยเหมือนแบบว่า เป็นการปกป้องทัพทรัพยากรที่สำคัญและทดแทนไม่ได้เหล่านี้
ที่อาจจะหายากที่สุดเลยก็ได้ ก็คือเวลาที่มีคุณภาพ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ที่เราเห็นกันจริง ๆ การซื้อเวลามันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะในชีวิตประจำวันทั่วไป
ก็มีตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลยครับ อย่างเช่น การจ้างแม่บ้านทำความสะอาด จ้างคนซักรีดเสื้อผ้า หรือแม้แต่การสั่งอาหารเดลิเวอรี่บ่อยๆ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมามันอาจจะไม่ใช่แค่เวลาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการซื้อพลังงานคืนมาด้วย หรือซื้อความสงบทางใจ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้
อ๋อ ลดภาระทางความคิดทางร่างกายด้วย
ใช่ครับ ทำให้เรามีแรง มีสมาธิ ไปโฟกัสกับเรื่องที่มันสำคัญกว่าสำหรับเรา หรือบางทีก็แค่ได้พักผ่อนจริง ๆ จัง ๆ บ้าง
แล้วถ้าขยับสเกลให้ใหญ่ขึ้นล่ะคะ พวกบริการที่มันเฉพาะทางมาก
อันนั้นก็จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ เช่น การมีเครื่องบินส่วนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย ความล่าช้าในสนามบิน หรือการมีแพทย์ส่วนตัวที่พร้อมให้คำปรึกษา หรือรักษาได้ทันทีไม่ต้องรอคิว การมีผู้ช่วยส่วนตัวคอยจัดการธุระจุกจิกต่างๆ ให้หมด
โห อันนั้นคือใช้เงินเพื่อขจัดอุปสรรค และความไม่แน่นอนในชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการใช้เงินเพื่อลดแรงเสียดทานในชีวิตทำให้เข้าถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่มันสะท้อนประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำออกมาอย่างชัดเจนเลย เพราะการเข้าถึงเวลาชีวิตแบบเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนทำได้ง่าย ๆ มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ อย่างของธปทก็เคยชี้ว่า ครัวเรือนรายได้น้อยในบ้านเราเนี่ย มีภาระหนี้ต่อรายได้สูงมาก สูงถึงประมาณ 73%เลยทีเดียว
โห เยอะมากนะคะ
ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ากำลังซื้อที่จะมาซื้อเวลาเพิ่มเติมแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย มันแทบจะไม่มีเหลือแล้ว เพราะเวลาและพลังงานส่วนใหญ่หมดไปการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดขั้นพื้นฐาน
ฟังดูแล้วก็ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของความได้เปรียบจริง ๆ นะคะ แล้วทีนี้เป้าหมายของการซื้อเวลาเนี่ยค่ะ โดยมากแล้วมันคือเพื่ออะไรคะ ใช่แค่การเอาเวลาไปทำงานเพิ่มหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นเลยครับ จากที่เห็นหรือจากงานวิจัยต่างๆ เนี่ย คนที่ซื้อเวลาได้เยอะๆ มักจะไม่ได้ต้องการแค่ชั่วโมงทำงานเพิ่มขึ้นเสมอไปนะครับ แต่เขาต้องการลงทุนในสิ่งที่เงินซื้อโดยตรงไม่ได้มากกว่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ความสุข ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว การได้ใช้เวลาพักผ่อนจริง ๆ ที่เรียกว่าสร้างบัญชีเกษียณทางอารมณ์มาครับ หรือการดูแลสุขภาพ ทั้งกายและใจ การเรียนรู้พัฒนาตัวเองในด้านอื่น
อ๋อ คล้ายๆกับแนวคิด FIRE Financial Independence Retire Early หรือเปล่าคะ ที่เป้าหมายคือการซื้ออิสรภาพทางการเงิน เพื่อจะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง
ๆ ใช่ครับ เชื่อมโยงกันได้เลย หรือแม้เป็นแนวคิด Minimalism ที่เน้นลดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตลง เพื่อให้เวลาที่เหลืออยู่มันมีคุณภาพสูงสุดจริง
แล้วเป้าหมายพวกนี้มันเหมือนกันไหมคะ ไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน
ๆ อันนี้น่าสนใจครับ คือดูเหมือนว่าเป้าหมายมันจะต่างกันไปตามระดับความมั่งคั่งนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มรายได้ปานกลาง อาจจะซื้อเวลาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานบ้าน งานจุกจิกต่างๆ พอมีฐานะมากขึ้น อาจจะเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แต่พอเป็นกลุ่มที่มั่งคั่งมากๆ เนี่ย อาจจะมองไปถึงขั้นสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างที่คุยกันตอนต้นเลยครับ
เข้าใจค่ะ แต่แนวคิดนี้มันก็มีอีกด้านที่ต้องพิจารณาเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
อย่างแรกเลยที่ชัดมากๆก็คือเรื่องความไม่เท่าเทียมที่เราเพิ่งพูดถึงไป มันเหมือนเป็นสิทธิพิเศษจริง ๆ นะคะสำหรับคนส่วนใหญ่ แล้วเงินยังเป็นปัจจัยหลักเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เครื่องมือที่จะเอามาซื้อเวลาเพิ่มได้ง่าย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ และเป็นข้อจำกัดใหญ่ของแนวคิดนี้เลย อีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การซื้อเวลาเนี่ยมันจะคุ้มค่าจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเราเอาเวลาที่ได้คืนมานั้น ไปใช้อย่างมีประโยชน์ หรืออย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ วินัยมีทักษะในการบริหารจัดการเวลาที่ได้มาด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของ กับดักทางจิตวิทยาอีกนะครับ
ยังไงคะ
มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า การมีเวลาว่างมากเกินไปเนี่ย เช่นว่างเกินวันละ 5 ชั่วโมง อาจจะไม่ได้ทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นเสมอไปนะครับ บางทีมันอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกเบื่อหน่าย หรือแม้กระทั่งรู้สึกไร้ค่า รู้สึกผิดที่ตัวเองว่างได้
อ๋อ โดยเฉพาะในสังคมที่อาจจะให้ค่ากับความยุ่งความ productive ตลอดเวลา
ใช่ครับ รวมถึงอาจจะมีอันตรายจากการที่เราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกติดอยู่กับความสามารถในการหาเงิน หรือความยุ่งมากเกินไปด้วย
อืม น่าคิดมากค่ะ สรุปแล้วการใช้เงินซื้อเวลานี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้จ่าย แต่มันเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวพันทั้งเรื่องกลยุทธ์และปรัชญาการใช้ชีวิตเลย
ครับผม ซึ่งความหมายและเป้าหมายมันก็แตกต่างกันไปตามสถานะทางการเงินของแต่ละคน แต่จุดร่วมก็คือการพยายามใช้เงิน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่หาเพิ่มได้ เพื่อควบคุมเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่จำกัดและมีค่าที่สุด มุมมองต่อเวลาและเงินก็อาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตด้วยนะครับ จากช่วงสร้างตัวที่อาจจะคิดว่าเวลาคือเงินต้องทำงานหนักๆ พอเริ่มสะสมได้ก็อาจจะมองว่าเงินซื้อเวลาได้ เพื่อลดภาระบางอย่าง จนถึงจุดที่อาจจะมองว่าเงินซื้ออิสรภาพจากข้อจำกัดต่างๆ เพื่อให้มีเวลาทำในสิ่งที่ต้องการจริง ๆ
ค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ
ดังนั้นข้อคิดทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆก็คือ ถ้าเป้าหมายสูงสุดมันไม่ใช่แค่การมีเวลาว่างเยอะๆ แต่เป็นการใช้เวลาอย่างมีความหมาย แล้วความหมายที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราไปถึงจุดที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาเลี้ยงชีพแล้วจริง ๆ เราจะนิยามคุณค่าหรือเป้าหมายของชีวิตเราใหม่ได้ยังไง เมื่อเรามีเวลาอยู่ในมืออย่างเหลือเฟือ อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดต่อกันครับ